สบายดี สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาว DREAM คือเก่า มื้อนี้ออกมานาพี่น้อง ว่าสิมาเผากล้า พอดีเขาเจ้าเลี้ยงแล้วพี่น้องเอ้ย ไคแน่เนาะ เขาเจ้าประกาศให้เลี้ยงหมดทุกบ้านแล้วทุกคน แต่ว่าเฮามาเจาะเบิ่งว่าย้านมันมีเหลือหลงเหลือมาเด้ แต่ว่าก็แนมไปก็เริ่มบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ดอนก็เข้าเมือนอนบ้านแล้ว มีแต่รอถ่าออกมามื้อดำอย่างเดียวเนาะ พอดีว่าพ่อใหญ่ดอนเพิ่นได้กบพี่น้องเอ้ย สาว DREAM ก็สิเฮ็ดเมนูอ่อมกบเนาะ ต้มก็ต้มแล้ว มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูอ่อม เด้อแม่กบมาแล้วแม่ นี่เด้อทุกคน สามโต สามโตกบเฮา สาว DREAM สิเฮ็ดแบบเผาเอาเนาะแม่น้องกบเนาะ ถ้าแม่นบ่เผานะ เฮาก็สิมาขั่วก่อนเนาะทุกคน แต่ว่ากบเฮาก็สิเผาเอาซะก่อนจั่งหอม เฮาก็สิค้างหม้อไว้ให้ฟดคักๆ อ่อมกบ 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 พอแล้วแม่นะเนาะ หรือว่าใส่อีก เผื่อมันบก อ่อมกบ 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 ทุกคน อันนั้นที่ว่าขุ่น เอาไว้ให้ล้าง ล้างนี่ น้ำมาใหม่ คน เอาหัวไชไคใส่พี่น้อง พี่น้อง มีเรื่องคั่วกบให้อยู่ทุกคน
เป็นจอย
<laughs> กบจนจ่อยค้างไว้ดน ตอนนี้กำลังเผากบอยู่พี่น้อง เผาให้มันสุกครับ เผาเอามันอยากหอมแล้วแม่เนาะ มันจั่งหอม มันจั่งหอม ป้าทุกคน หม้อเฮาเปิดคักๆนะ เอ้ย ฮ้อน กบลงไปเลย อู้ ไข่กบ เฮาเผาซะก่อนมันจั่งแซ่บพี่น้อง หอมๆ ก็ไปตำข้าวเบือ ตำข้าวเบือ มะเขือ โอ้โห คือว่าแซ่น้อยเดียวนะ
บ่ใส่หมดเด้อ
บ่ใส่หมดอะ ใส่สองกำน้อย เพราะว่ากบเฮานะ กบนาพี่น้อง มันแซ่บนะ ตำข้าวเบือใส่
ไปเลยละก็เอาออกมา
นี่ทุกคน ผักนางหลอกนางเลิศ ผักบัว เฮาก็เตรียมไว้ อ่อมกบใส่ผักอีเลิศหอมๆ ใบมะขี้หูดก็มี แต่จึงไปใส่ สมุนไพรใบหอมเฮา ปั่นมะเขือก่อน บ่มีมะแข้งนะแม่เนาะ ถ้ามีมะแข้งนะก็สิแซ่บ มะเขือ มะเขืออันนี้ก็ใส่ด้วย มะเขือขาว
เขือขาว
ที่ตอนประมาณ ผักอีเลิศ ผักบัว ข้าวเบือเฮา แล้วก็มะเขือ ใบขี้หูดเนาะ เตรียมไว้เรียบร้อย บ่มีมะแข้ง นี่แม่ใส่ลงหม้อเลย ลืมถือจองมา ทั้งหมดเลย เฮาก็สิเอา นี่ใบขี้หูดลง แล้วก็เอามะเขือลงไปเลยนี่ ทุกคน พดอ้อๆๆๆ แล้ว เนี่ย ใส่ส้มมะขามเปียกเลยทุกคน ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย บ่แซ่บบ่แซ่บ <laughs> FC คิดในใจว่า อ๋อ น้องดิน น้ำปลาแดก เกลือน้อยหนึ่ง
จางไว้ก่อน
จางไว้ก่อนแม่เดือมา พี่น้องตอนนี้กะเฮากันนี่ก่อน ได้ประมาณเด้อ วันที่ มื้อนี้วันที่ ได้ประมาณ เท่าไหร่วะ18 19มื้อแล้วทุกคนกะเฮานี่ สิฮอด20มื้อแล้วทุกคนเนาะ สิฮอด3อาทิตย์แล้วไปใส่เบิ่งเด้อ3ไร่ หัวก็เฮ็ด <laughs> 3ห้าว เดี๋ยวทุกคน เปิดกะเฮางามเลยทุกคน ได้ยินแต่เสียงนกหนูปูปีก นี่ก็ ได้ยินแต่เสียงนกหนูปูปีก อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเลยทุกคนเด้อ บรรยากาศดีๆลมพัดยอดกา ลมพัดยอดกา บรรยากาศดีดีผู้วันสิตกอยู่เด้อ ผู้เด็กน้อยแล่นเล่นอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา มาเฝ้ากาเห็นบ่พี่น้อง ทางฝากคุณหาเก็บหอกเก็บหอย ก็สะดีมงามคือปีพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยมีหญ้าดอก ส่วนน้อย เฮาใส่พุ่นคอกหั่นล่ะพุ่นขี้งัวขี้ควาย นี่ บรรยากาศดีเด้ เป็นเด็กๆ เด็กๆคิดฮอดตอนเป็นเด็กน้อย หอยหาปู เนี่ยไปทางใดก็ยังยินเสียงกันเลย มีเรื่องอยู่เถียงนา แม่ อ้วอ้วอ้วแหละหมอน่ะ ไปเบิ่งหมอก่อนทุกคน ก็ผักกะเพราแหละทุกคน จะให้เบิ่งเด้อ โอ้นะ เสียงพวงผดแบบสะใจฮะ หอมช่วยมาละ คนก่อน อ่อมกบอ่อมกบ ปาดไข่กบทุกคน นี่ มันจะเสียบแห้ง อ่อมกบอ่อมกบข้าวเบื่ออวดตัวได้ทุกคน กินน้ำอวดตัว ตบท้ายด้วย ผักอีเลือดได้ทุกคน แล้วก็ผักบัว จะดีมาข้าวเบื่อคุณอวดตัวแบบนี้อ่อมกบ น้ำลายบ่แซ่บพี่น้อง ต้องข้าวเบื่อขุ่นๆ มะเขือ ชื่อเปลือจังน้อย นี่ทุกคน เปื่อยๆ ปาด <laughs> มาเด้อทุกคนเด้อ เมนูอ่อมกบเฮาเนี่ยเป็นตาแซ่บอยู่บ่ แต่แซ่บแฮงมีไข่กบนำ มะเขือ มะแขวงอ่อมกบแซ่บๆมาเด้อพี่น้องเนี่ยอยู่ในกินบ้านฮะ เบิ่งสะดีใจเบิ่งเด้อทุกคน ซูมซูม กินได้เด้อทุกคนบัดนี้เด้อ ป้าดเบิ่งนะ มาเด้อทุกคนมาอย่าเรื่องจัดการละกินได้ไหม ออมกบใส่ข้าวเบื่อทุกคนสวัสดีมากแบบนี้ สดแล้วแม่ เห็นน่ะเออ เดี๋ยวอันเดี๋ยวสีนั่นน่ะแม่ นี่ตัวนี้นี่ เออ สีกบมันทุกคน <laughs> น่ะข้าวเบื่อตัวอยู่
ครับ
พี่น้องมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวแม่
มื้อนี้นะออมกบ
จ้า อ่ะ
อยู่หน้าคือเก่า
ออมกบอยู่หน้าอยู่ไฮคือเก่าเลยทุกคน ในเฮาก็สิ โอ้ สวัสดีมากแบบอุดตัวพี่น้องกินไข่มั้งค่ะ ไข่กบกับน้ำมัน เอาแบบคุณอุดตัว ใครเนี่ยก็จะเลี้ยงงัวแหละทุกคน ถ้าซ้ำบาไป หมักเขือ หอมใช้ผักอีเลิศ ถ้าแกงนะใช้ผักอีตูพี่น้อง กบเฮากับเผาจักกันนะทุกคน ถ้ากบหน่อยเฮาบ่เผาก็ได้ขัวขัว เออมา
แซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง ก็บ่ถึงหอมอันนี้ว่ะ ก็เดือกินไผเหลือน่ะ
เออบ่เป็นไร นี่ ครับ บรรยากาศดีฮะ
แต่นอน
อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าอยู่เนาะ
มันร่ม
เขาเจ้าเลี้ยงงัวแล้วก็ค่ะ ถ้าแต่ออกมาดำ ถามมีหมักแข็งใช่ไหมดิมา
ขาดมะเขือกับขาดมะแข้ง
กบสามตัวเนี่ย กบนาพญาดอนเนี่ย
ไข่มัน
ใครที่ดำนาเด้อพี่น้องเด้อ ฮับสมัครคนดำนา ฮับสมัครคนดำนาหลายอัตราเลย ใช่ไหม ค้าง
เรื่องอื่นอะ
นี่เรื่องอื่นเลย ค้างเสียงเนาะ บรรยากาศดีอะไรพี่น้อง แต่ว่าฝนสิตกอยู่บ่ สิบ่ได้สูบน้ำดำอะ
ลืมละพี่น้องนะ
มันเรื่องอื่นอะ สนิทได้กัน พี่น้องมาเด้อ มาอย่าเรื่องเพิ่นอิ่มแล้ว สะดีสิจัดการ เนี่ยไข่น่ะ ขาเด้อ นี่ มะเขือ อันเด้ ฉีดนะ ฉีดกับมะเขือ กับผักอีเลิศเข้าไปเลย ทุกคน เอาไข่ไหมมะ ไข่กบ เสียงจากของเอือมไม่พี่น้องไอ้ปอกันนั่นขึ้นมาด้วยทุกคน พี่น้องกินข้าวแล้วก็ล้างถ้วยล้างบวง สีเมื่อแล้วบ่ได้เผาแล้ว FC ว่ายันกะอันนี้บอกว่าซั่น บ่ได้ทุกคน บ่ได้ยันมันนี่ดอก
เขาเจ้าเศร้าเลี้ยงเลยเศร้าปล่อยเลย
เขาจะซับปล่อย
ถ้าปล่อยก็อยู่
แม่เพียนที่ก็พี่น้อง กินข้าวแล้ว ล้างก็ได้ทุกคน
เพิ่นมาไหว้หมดเทิงหมด